กลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจกันต่อกรณีของการช่วยเหลือที่เกิดไฟดูดกันเนี่ยนะคะ ทางโฆษกพรรคพลังประชารัฐก็ได้ยกกรณีของน้องบอส ซึ่งเป็นฮีโร่อีกคนนึงเนี่ยนะคะ ที่ช่วยกู้ชีพนักเรียนหญิงจากไฟดูด เป็นกรณีศึกษาขอให้ทางด้านของกระทรวงศึกษาธิการ บรรจุหลักสูตร CPR ปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษานะคะดร.พัชรินทร์ ซำศิริพงษ์ สสกทมเขต 2ปทุมวันบางรักสาทรนะคะและโฆษกพรรคพลังประชารัฐในฐานะกรรมาธิการการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวถึงกรณีเหตุการณ์ช่วยชีวิตนักเรียนจากไฟดูดซึ่งปรากฏภายหลังว่ามีอีกหนึ่งฮีโร่นั่นคือน้องบอสปรัชญาใจบุญอายุ 17 ปีเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์ที่ได้ทำการ CPR หรือปั๊มหัวใจตามความรู้ค่ะที่ได้เรียนมาจากการเรียนรด.จนสามารถช่วยชีวิตผู้ประสบเหตุได้สำเร็จ ว่านี่ถือเป็นตัวอย่างที่ภาครัฐนะคะควรให้ความสำคัญกับความรู้ในการกู้ชีพและปฐมพยาบาลเบื้องต้นควรปลูกฝังตั้งแต่ในสถานศึกษาเพราะเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นกรณีที่ผู้ป่วยล้มและหมดสติอัตราการรอดชีวิตในประเทศไทยน้อยมากนะคะเมื่อเทียบกับต่างประเทศโดยจากสถิตินั้นพบว่าคนไทยเสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเป็นอันดับต้นๆ โดยคุณพัชรินบอกว่าที่ผ่านมาก็ได้พยายามผลักดันให้กระทรวงศึกษาธิการนะคะได้บรรจุวิชา CPR การกู้ชีพและปฐมพยาบาลเบื้องต้นเป็นหลักสูตรในสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาเพราะหากว่าเด็กๆได้เรียนรู้วิธีการช่วยชีวิตในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างถูกวิธีก็จะสามารถช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้ นอกจากนี้นะคะยังมีข้อมูลวิจัยของต่างประเทศอย่างที่ญี่ปุ่นที่สหรัฐอเมริกาพบว่าผู้ที่ประสบภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันหากได้รับการช่วยเหลือภายใน 4 นาทีด้วยการ CPR จะเพิ่มโอกาสรอดชีวิตได้ 27% และหากทำ CPR สลับกับการใช้เครื่อง AED จะสามารถเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตได้ถึง 50% ดังนั้นจึงควรมีเครื่อง AED ติดตั้งไว้ในที่สาธารณะแม้บางแห่งจะมีการติดตั้งไปบ้างแล้วแต่ว่าผู้ใช้งานได้อย่างถูกต้องยังมีน้อยนะคะดังนั้นหากประชาชนมีความรู้ความเข้าใจก็จะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้เป็นอย่างมากค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกจากจะกระตุ้นเตือนสังคมนะครับให้รู้จักวิธีการปฏิบัติตัวเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินการเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลฉุกเฉินอย่างวิธีการปั๊มหัวใจนะครับหรือว่า CPR นั้นทำอย่างไรซึ่งก็ควรจะนะฮะมีการให้ความรู้กันอย่างกว้างขวางรวมถึงก็ยังมีการกระตุ้นว่าอยากจะให้บรรจุลงไป เป็นหลักสูตรนะฮะเป็นภาคปฏิบัติที่จำเป็นจริงๆนะครับสำหรับที่จะเรียนรู้กันเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เป็นเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของนะการให้ความรู้เองยังมีการให้ความรู้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ในลักษณะของฝนตกน้ำท่วมแบบนี้นะครับเกิดเหตุการณ์ไฟดูดไฟรั่วขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะต้องปฏิบัติตัวหรือว่าควรจะหลีกเลี่ยงป้องกันอย่างไรล่าสุดในเว็บไซต์ของสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับได้มีการให้คำแนะนำออกมานะครับ7ข้อหลักๆดังนี้ท่านผู้ชมฟังไว้นะครับเพราะว่าเสาไฟฟ้านี่ผมว่ามีกัน แทบจะทุกถนนแทบจะทุกตรอกซอกซอยกันละนะครับที่ไฟฟ้าเข้าถึงเนี่ยมีเสาไฟฟ้าแน่นอนเพราะว่า
อืม ใช่
บ้านเรือนของประเทศไทยส่วนใหญ่นี่ก็ต่อไฟฟ้าผ่านทางสายไฟฟ้าเข้าบ้านนะ
ค่ะ
ยกเว้นบ้านท่านมี solar rooftop นะฮะ <laughs> หรือว่าท่านทำโซลาร์เซลล์เองผลิตไฟฟ้าเองนะครับส่วนกรณีที่มีสายไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยเขาบอกอย่างนี้ครับคือ 1 กรณีเกิดน้ำท่วมขังนะครับก่อนน้ำท่วมภายในบ้านหรือบริเวณบ้านเนี่ยให้รีบขนย้ายอุปกรณ์ไฟฟ้าและสิ่งของจำเป็นไว้ที่สูงหรือที่ปลอดภัยนะฮะที่น้ำท่วมไม่ถึงก่อนนะฮะไม่ใช่ภาพข่าวที่เราเคยเอามาให้ดูนะฮะน้ำท่วมถึงบ้านแล้วพื้นบ้านแล้วนอนแช่น้ำเสียบปลั๊กไฟดูทีวี
อืม อย่าหาทำ
อันนั้นไม่ถูกต้องอย่างยิ่งอันตรายต่อการเกิดไฟฟ้าดูด
ใช่ค่ะ
2. ถ้าท่านมีบ้าน2ชั้นนะฮะแล้วก็มีสวิตช์แยกในแต่ละชั้นเลยนะ
ค่ะ
หากน้ำกำลังจะท่วมชั้นล่าง ก็ให้ปลดสวิตช์นะหรือว่าเบรกเกอร์ตัว main เนี่ยตัดกระแสไฟฟ้าเฉพาะชั้นล่างและปลดเบรกเกอร์ย่อยลงให้หมดนะครับ 3. กรณีน้ำท่วมขังเป็นเวลานานและมีความจำเป็นต้องอาศัยอยู่ในบ้านก็ให้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชั้นบนโดยให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือช่างไฟฟ้าที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านระบบไฟฟ้าเนี่ยปลดสวิตช์ที่ชั้นล่างให้เพื่อความปลอดภัย ควรปรึกษาเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือช่างไฟฟ้าเพื่อแยกวงจรชั้นบนและชั้นล่างด้วยถ้าเป็นไปได้นะ
ค่ะ
ให้แยกวงจรไว้เลยถ้าบ้านที่ถูกน้ำท่วมประจำ 4. กรณีถ้าบ้านชั้นท่านมีชั้นเดียวนะครับ ให้ท่านงดใช้ไฟฟ้าโดยเด็ดขาด งดใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ รวมถึงห้ามเปิดปิดสวิตช์ไฟด้านในและด้านนอกอาคารที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะที่ตัวเปียกหรือว่ายืนแช่น้ำอยู่นะฮะแม้ว่าอุปกรณ์เหล่านั้นอาจจะอยู่เหนือระดับน้ำเนื่องจากอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ที่สำคัญปลั๊กไฟที่ท่วมน้ำนะครับปลั๊กไฟท่วมน้ำแล้วนี่อย่าไปเสียบพัดลมนะฮะ
อืม
ห้ามใช้อย่างเด็ดขาด 5.
นี่ท่านแนะนำเลยนะครับว่าควรอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าหรือระบบจำหน่ายในพื้นที่น้ำท่วมนะครับคือยืนให้ห่างเสาเดินให้ห่างเสาไฟฟ้าไว้เลย รวมถึงปลั๊กไฟและอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ถูกน้ำท่วมอย่างน้อย 1-2 เมตรเลยนะฮะเพื่อความปลอดภัยครับ ทีนี้เนี่ยเดินไปตามถนนนี่ต้องเลี่ยงเสาไฟฟ้าแล้วนะตอนนี้ถ้าเกิดมีน้ำท่วมขังนะครับ
อืม
6. หากพบสายไฟฟ้าขาดหรือเสาไฟฟ้าล้มหรือสายไฟฟ้าขาดแช่น้ำอยู่เลยเนี่ยนะ
ค่ะ
อย่าเข้าไปใกล้หรือสัมผัสให้รีบแจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่หรือสายด่วนกฟผ.โทรศัพท์ 1129 ให้เจ้าหน้าที่มาดำเนินการแก้ไขและ 7 ถ้าพบผู้ถูกกระแสไฟฟ้าดูดนี่อย่างที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่อุดรธานีนี่สดๆร้อนๆอย่าใช้มือเปล่านะครับแตะต้องตัวของผู้ที่ติดอยู่กับกระแสไฟฟ้า
อืม
หรือนำตัวนะครับหรือตัวนำที่เป็นเหตุให้เกิดอันตรายเป็นอันขาดเพื่อป้องกันมิให้ถูกกระแสไฟฟ้าดูดจนได้รับอันตรายไปด้วยนะครับ โดยใช้นะครับวัสดุที่ไม่เป็นสื่อไฟฟ้าแทนอย่างเช่นผ้านะไม้แห้งเชือกแห้งสายยางหรือพลาสติกที่แห้งสนิท ถุงมือยางหรือผ้าแห้งพันมือให้หนาแล้วผลักหรือฉุดตัวผู้ประสบอันตรายให้หลุดออกมาโดยเร็ว หรือใช้ผ้าคล้องหรือให้ผู้ที่มีความรู้ด้านไฟฟ้าปลดสวิตช์นี่กรณีนี้ชัดเจนเลยนะกรณีน้องบาสที่เข้าไปช่วยเหลือน้องโซดานักเรียนชั้นม.1
ค่ะ อืม
เนี่ยนะ
ค่ะ
น้องก็รู้อยู่ว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีไฟฟ้ารั่วมีไฟฟ้าดูดน้องเอาร่มไปดึงก่อนตอนแรกแล้วร่มหัก
อืม อืม
ก็เลยไปคว้านะฮะเรื่องของผ้าเนี่ยนะครับมาแล้วก็เอามาพันแล้วก็ดึงตัวน้องนะฮะออกมานะครับ จากนั้นให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลหากเป็นสายไฟฟ้าแรงสูงให้หลีกเลี่ยงและรีบแจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่นะครับโดยเร็วที่สุด อย่าลงไปในน้ำกรณีที่มีกระแสไฟฟ้าอยู่บริเวณน้ำท่วมขัง หาวัสดุที่ไม่เป็นสื่อไฟฟ้าเขี่ยสายไฟฟ้าออกให้พ้นหรือแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินการตัดกระแสไฟฟ้าก่อนจึงค่อยช่วยผู้ประสบอันตรายนี่เป็นข้อปฏิบัติง่ายๆนะฮะ7ข้อนะครับซึ่งถ้าเจอไฟดูดแบบนี้นะครับอย่าไปแตะต้องตัวเขาโดยตรงนะเพราะอย่างนั้นนี่ท่านก็จะถูกดูดไปด้วยอีกคนหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
สมัยเด็กๆผมเคยนะได้รับความรู้มาเหมือนกันเจอเพื่อนเจอฝูงถ้าถูกไฟด่งไฟดูดเนี่ยนะอย่าเข้าไปแตะอย่าเข้าไปดึงด้วยมือตัวเองนะครับเป็นไปได้นี่ถีบได้ถีบออกเลยนะอันนั้นก็จะน่าจะช่วยได้เหมือนกัน
อืมอืม ให้เขาหลุดออกจากตรงที่ถูกไฟดูดตรงนั้นอา
ให้เขาหลุดออกจากวงจร ใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ย ก็ยังสิ่งที่เราจะต้องมีการเตรียมตัวก็คือเรื่องของประชาชนเองที่ต้องให้ความรู้ทั้งด้านการปฐมพยาบาลทั้งเรื่องของการปฏิบัติตัวว่าถ้ามีฝนตกมีน้ำท่วมจะปฏิบัติตัวให้ปลอดภัยจาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วอย่างไรผมอยากวิงวอนไปถึงหน่วยงานภาครัฐบาลด้วย
ค่ะ
ที่ดูแลเรื่องของระบบการจ่ายไฟเรื่องของเสาไฟฟ้าหรือว่าถ้าเป็นพื้นที่เอกชนเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็อยากให้ท่านผู้เป็นเจ้าของได้ตรวจสอบด้วยว่ามีกระแสไฟฟ้ารั่ว
ค่ะ
จากบริเวณเสาไฟฟ้าไฟส่องสว่างหรือบริเวณที่ท่านเป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นอยู่หรือไม่เพื่อเวลาที่มีฝนตกหนักน้ำท่วมขังเนี่ยจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อผู้อื่นนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคราวนี้เพิ่มเติมเมื่อสักครู่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกฟผ.ก็พยายามที่จะเร่งให้ความช่วยเหลือแล้วก็รวมถึงให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ด้วยเหมือนกันในขณะที่การไฟฟ้านครหลวงหรือว่า MEA ทางด้านของคุณจุมพจน์หิมะเจริญนะคะผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กร MEA ก็บอกว่าด้วยความห่วงใยแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำเนี่ยอย่างต่อเนื่องเฝ้าระวังตรวจสอบเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้าที่ติดตั้งบนเสาไฟฟ้าให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยพร้อมให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็มีการสื่อสารแจ้งเตือนความปลอดภัยด้านไฟฟ้าในช่วงฤดูฝนและสถานการณ์อุทกภัยอย่างต่อเนื่องด้วยก็มีคำแนะนำให้กับประชาชนก็จะเป็นไปในรูปแบบเดียวกันกับด้านของกฟผ.ด้วยเช่นเดียวกันว่าก่อนน้ำท่วมเนี่ยนะคะให้ปลดเมนเบรกเกอร์ป้องกันไฟรั่วแล้วก็ย้ายอุปกรณ์ไฟฟ้าขึ้นที่สูงไม่ให้น้ำท่วมถึงถ้าในขณะที่น้ำท่วมบ้าน2ชั้นควรมีเบรกเกอร์แยกแต่ละชั้นปลดเบรกเกอร์ชั้นล่างอย่าสัมผัสสวิตช์ไฟและงดใช้ไฟฟ้าขณะตัวเปียกหรือสัมผัสน้ำยืนที่แห้งและสวมรองเท้ายางบ้านชั้นเดียวงดใช้ไฟฟ้าอย่างที่ว่าห้ามใช้ปลั๊กไฟเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะหลังน้ำท่วมให้เตรียมอุปกรณ์ก่อนเข้าไปพักอาศัยไฟฉายถุงมือยางรองเท้าบูทยางห้ามสัมผัสวัสดุที่เป็นโลหะแล้วให้ตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆโดยช่างชำนาญก่อนใช้งานอุปกรณ์ที่เปียกน้ำต้องเปลี่ยนใหม่จะปลอดภัยที่สุดนะคะและถ้าหากว่าท่านใดนะคะที่จะต้องติดต่อนะคะหรือว่าขอการ ความช่วยเหลือนะคะหรือว่ามีการไปเห็นสายไฟอุปกรณ์ไฟฟ้าของทางการไฟฟ้านครหลวงชำรุดอยู่ในสภาพที่ไม่ปลอดภัยรีบติดต่อไปขอความช่วยเหลือด้านระบบไฟฟ้ารวมถึงขอเลื่อนเครื่องวัดสามารถแจ้งการไฟฟ้านครหลวงเขตใกล้บ้านทุกเขตหรือแจ้งผ่านช่องทางออนไลน์สะดวกรวดเร็วนะคะที่ MEA Smart Life Application เป็นการดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะคะ MEA Smart SMART Life LIFE นะคะเป็นแอปพลิเคชันนี้นะคะหรือจะติดต่อผ่านทางโซเชียลมีเดียการไฟฟ้านครหลวง MEA ถ้า Line ก็ MEA Connect Twitter ก็มีด้วย @MEA_news นะคะ หรือแม้แต่ call center 1130 อันนี้ก็ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นนะบางทีเราอ่านให้ฟังไปหรือแจ้งข่าวกันไปบางทีท่านอาจจะฟังเพลินๆนะคะแต่อยากจะขอให้ทุกท่านจดเอาไว้เพราะเวลาที่มันตกอกตกใจจากภัยที่มันมาถึงเดี๋ยวมันจะนึกไม่ออกว่าอ้าวคุณจีบอกเบอร์ไว้เบอร์อะไรนะวันนั้น11อะไรนะ11อะไรนะ1130นะคะสำหรับการไฟฟ้านครหลวงจะได้นึกออกหรือถ้านึกไม่ออกตกใจตอนนั้นเราจดเอาไว้หรือว่าเมมเบอร์ไว้กับมือถือของเราก็จะได้ติดต่อได้อย่างทันท่วงทีด้วยค่ะ